เคยสงสัยกันไหมครับว่าสีสวยๆของหลอดไฟ LED เนี่ยมันมาจากไหน หลายคนอาจจะคิดว่ามาจากสีของพลาสติกที่หุ้มอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลย สีทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆที่อยู่ข้างในต่างหาก แล้ววันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเดินทางของวิศวกรคนหนึ่งที่ทุ่มเทเวลาหลายสิบปีเลยนะ เพื่อสร้างสีที่ครั้งหนึ่งทั้งโลกเคยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คือมันเป็นปริศนาที่แบบว่าทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับอย่าง IBM GE หรือแม้กระทั่ง Bell Labs เนี่ยต้องกุมขมับมานานเป็น10 ปีเลยนะ คือทุกคนพยายามกันหมด แต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จสักทีคำถามก็คือแล้วทำไมแค่สีสีเดียวเนี่ยมันถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ การรอคอยมันยาวนานแล้วก็น่าหงุดหงิดมากจริง ๆ คือเรามี LED สีแดงออกมาตั้งแต่ปี 1962 นะ แล้วอีกไม่กี่ปีต่อมาปี 1968 ก็มีสีเขียวตามมา แต่สีที่มันหายไปเนี่ยคือสีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่ใช่แค่สีประดับนะครับ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะปลดล็อกแสงสีขาวประสิทธิภาพสูงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไงครับ ทั้งในหลอดไฟในบ้านเรา หรือแม้แต่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ โอ้โห และเดิมพันครั้งนี้มันสูงมากนะครับ เพราะใครก็ตามที่ทำได้สำเร็จเนี่ยจะเปลี่ยนโลกแห่งแสงสว่างไปตลอดกาลเลย แต่หลังจากที่พยายามกันมาหลายปีนะครับ ในที่สุดทั้งอุตสาหกรรมก็เหมือนกับยกธงขาวอะครับ ประกาศเลยว่านี่มันทางตันแล้วล่ะทำให้เจ้า LED เนี่ยถูกจำกัดให้เป็นได้แค่ไฟแสดงสถานะดวงเล็ก ๆ เท่านั้นเอง เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนั้นเนี่ยเราอาจต้องลงลึกไปดูหลักการทำงานพื้นฐานของ LED กันสักหน่อยนะครับ โอเค ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันต้องกระโดดข้ามสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างพลังงานเพื่อที่จะสร้างแสงขึ้นมาได้ ทีนี้การกระโดดเพื่อสร้างสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันเหมือนกระโดดข้ามรั้วเตี้ยๆไม่ได้ยากมาก แต่พอเป็นแสงสีน้ำเงินปุ๊บ โอ้โห มันคือการกระโดดข้ามกำแพงสูงเลยครับ ยากกว่ากันเยอะมาก แล้วนี่แหละคือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ LED เนี่ยมันทำงานโดยการที่เราป้อนไฟฟ้าเข้าไป ผ่านวัสดุ 2 ชนิดที่เอามาประกบกัน พอไฟฟ้าไหลผ่านปุ๊บ อิเล็กตรอนก็จะกระโดดจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วจังหวะที่มันกระโดดนี่แหละครับ มันจะปล่อยพลังงานออกมา กลายเป็นแสงสว่างให้เราเห็นนั่นเอง และแล้วก็มาถึงพระเอกของเรื่องราวในวันนี้ครับ ชูจิ นากามูระ เขาเป็นวิศวกรที่ไม่ได้ทำงานในห้องแลบหรูๆชื่อดังอะไรเลยนะครับ แต่ทำงานให้กับบริษัทเคมีภัณฑ์เล็ก ๆ แห่งหนึ่งในญี่ปุ่นที่ชื่อว่านิเชีย ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นบริษัทก็กำลังประสบปัญหาอย่างหนักเลยด้วย คือสภาพการทำงานของนากามูระนี่ต้องเรียกว่าห่างไกลจากคำว่า perfect มากเลยครับ เขาทำงานด้วยทรัพยากรที่จำกัดจำเขียดสุดๆ อุปกรณ์อะไรก็ไม่ค่อยจะมี แถมยังต้องเจอกับแรงต้านจากคนในบริษัทตัวเองอีกนะ ขณะที่ว่าผู้บริหารเนี่ยสั่งให้เขายุบโครงการนี้ทิ้งไปเลยด้วยซ้ำ แต่นากามูระไม่ยอมแพ้ครับ ด้วยความที่เหมือนจะหมดหวังแล้วเนี่ย เขาบุกไปโน้มน้าวผู้ก่อตั้งบริษัทโดยตรงเลยนะ ขอให้ทุ่มเงินทุนทั้งหมดกับโครงการที่ใครๆก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้โครงการนี้ แล้วเขาก็เลือกที่จะเดิมพันทุกอย่างกับวัสดุที่คนอื่นเมินมองข้ามไปหมดแล้ว คือต้องบอกว่าการตัดสินใจของนากามูระเนี่ยมันสวนกระแสแบบสุดๆเลยครับ ในขณะที่ทั้งโลกกำลังมุ่งไปที่สารที่ชื่อว่าซิงค์ซิลิไลด์เขากลับเลือกแกลเลียมไนไตรด์ซึ่งเป็นวัสดุที่มีข้อบกพร่องในผลึกมากกว่าเป็นหมื่นล้านจุด แล้วก็แทบจะไม่มีใครสนใจเลย คือขนาดว่าในงานประชุมวิชาการใหญ่ๆนะครับ มีคนเข้าฟังเรื่องนี้แค่ 5 คนเท่านั้นเอง คิดดูสิครับ เอาละครับ ด่านแรกที่ต้องเจอเลยก็คือปัญหาเรื่องข้อบกพร่องของผลึกนี่แหละ คือโครงสร้างของแกลเลียมไนไตรด์เนี่ยมันไม่สมบูรณ์เลยครับ มันเต็มไปด้วยตำหนิเป็นพันๆล้านจุด ซึ่งไอ้ตำหนิพวกนี้แหละมันทำตัวเหมือนหลุมดำคอยดูดกลืนพลังงาน แล้วก็ขัดขวางไม่ให้มันเปล่งแสงออกมาได้ แต่นากามูระก็แก้ปัญหานี้ได้แบบสุดยอดมากเลยครับ เขาไปดัดแปลงเครื่องจักรของเขาที่เรียกว่าเครื่อง MOCVD ด้วยการเพิ่มหัวฉีดเข้าไปอีกอันหนึ่ง ง่ายๆ แค่นั้นเลย แล้วผลลัพธ์คือเขาสามารถสร้างผลึกแกลเลียมไนไตรด์ที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาได้สำเร็จ พอผ่านด่านแรกมาได้ก็มาเจอด่านที่ 2 ครับ คือการจะสร้างไดโอดเนี่ยมันต้องมีวัสดุ 2 ชนิดประกบกันใช่ไหมครับ คือชนิด N กับชนิด P ตอนนี้นาคามูระสร้างชนิด N ได้แล้ว แต่ไอ้เจ้าชนิด P นี้สิ มันคือสิ่งที่ยังไม่มีใครบนโลกทำได้สำเร็จเลย และเนี่ยแหละครับคือจุดเปลี่ยนที่แบบไม่น่าเชื่อเลย นากามูระเขาค้นพบวิธีแก้ปัญหานี้แทบจะโดยบังเอิญเลยนะครับ เขาพบว่าแค่เอาวัสดุไปให้ความร้อนเฉยๆ หรือที่เรียกว่าการอบอ่อน มันก็สามารถไล่อะตอมไฮโดรเจนตัวปัญหาออกไปได้หมดเลย แล้วในที่สุดเขาก็สร้างแกลเลียมไนไตรด์ชนิด P ที่ใช้งานได้จริงขึ้นมาเป็นครั้งแรกของโลก เหมือนจะใกล้ความจริงแล้วใช่ไหมครับ เขามีไดโอดที่ทำงานได้แล้ว แต่ปัญหามันยังไม่จบครับ เพราะแสงที่ได้ออกมาเนี่ยมันริบหรี่มาก คือสว่างน้อยกว่าเกณฑ์ 1,000 ไมโครวัตต์ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานจริง ๆ ไปแบบคนละเรื่องเลย และแล้วก็มาถึงการค้นพบครั้งสุดท้าย ซึ่งต้องบอกว่ามันชาญฉลาดที่สุดเลยครับ เขาคิดค้นวิธีสร้างโครงสร้างแบบพิเศษที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆขึ้นมา มันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นบ่อที่คอยดักจับอิเล็กตรอนเอาไว้ แล้วก็มีเนินที่คอยกันไม่ให้มันหนีไปไหน เพื่อบังคับให้อิเล็กตรอนเปลี่ยนพลังงานทั้งหมด กลายเป็นแสงสีน้ำเงินที่สว่างจ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และแล้วหลังจากที่เขาขัดคำสั่งบริษัทที่บอกให้ล้มเลิกโครงการไปแล้วเนี่ย ในที่สุดนากามูระก็ทำภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ได้สำเร็จ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันน่าทึ่งมาก นี่คือ LED สีน้ำเงินที่สว่างจ้า ให้ความสว่างสูงถึง 1,500 ไมโครวัตต์ คือมันสว่างกว่าทุกความพยายามที่เคยมีมาก่อนหน้านี้เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ สว่างซะจนมองเห็นได้ชัดๆเลย แม้จะเป็นเวลากลางวันแสกๆ มีคำพูดหนึ่งจากนักวิจัยของโตชิบ้าที่พอได้เห็นผลงานนี้แล้วถึงกับอุทานออกมาเลยนะครับว่าทุกคนถูกจับได้แบบไม่ทันตั้งตัว คือมันสะท้อนให้เห็นภาพเลยครับว่าความสำเร็จของนากามูระเนี่ยมันมาแบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อนจริง ๆ แล้วก็สร้างความช็อกความตกตะลึงให้กับคนทั้งวงการไปเลย
แน่นอนครับว่าความสำเร็จครั้งนี้มันส่งผลกระทบต่อบริษัทนิเชียแบบทันทีทันใดเลย รายได้ของบริษัทพุ่งขึ้นไปถึง 4 เท่า ภายในเวลาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง แล้วรายได้ที่ว่าเนี่ยเกือบทั้งหมดก็มาจากการประดิษฐ์ของนาคามูระคนเดียวนี่แหละครับ
แต่ก็นะครับเบื้องหลังความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็ยังมีเรื่องราวที่น่าขมขื่นซ่อนอยู่เหมือนกัน คือความแตกต่างนี่มันน่าตกใจมากเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่านากามูระได้รับโบนัสจากบริษัทแค่ 170 ดอลลาร์ต่อ 1 สิทธิบัตรเท่านั้นเอง ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยกับมูลค่ามหาศาลที่เขาสร้างขึ้นให้กับบริษัทและให้กับโลก จนกระทั่งในที่สุดนะครับ ความทุ่มเทของเขาก็ได้รับการยอมรับในเวทีโลก เขาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2014 และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผลกระทบต่อโลกของเรานี่มหาศาลเลยทีเดียว การที่เราเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED กันทั่วโลกเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 1.4 พันล้านตันต่อปี ตัวเลขนี้มันเยอะขนาดไหน ก็เทียบเท่ากับการเอารถยนต์เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งโลกออกไปจากถนนเลยนะครับ เรื่องราวของชูจิ นากามูระเนี่ย มันเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนมากถึงพลังของความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้เลยนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า แล้วปัญหาที่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในวันนี้ แท้จริงแล้วมันอาจจะแค่กำลังรอใครสักคนที่ไม่ยอมแพ้มาแก้ไขมันอยู่ ก็เป็นได้